มันเป็นกระเป๋า it bag ใบแรกของโลก อันที่เห็นสองใบนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ เฮ้ย
นะ
มันดีจังเลยอะ
เออ
เฮ้ย มันนิ่มมาก มันนิ่มอะและพี่แอมดูสิ
เออ
มันแบบเป็นเทคนิคการปั๊มพิเศษ จะบอกว่าในเมืองไทยนะคะ
อืม
มีอยู่ใบเดียวค่ะใบนี้ อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เพื่อนป้ามาหรือยัง
มาแล้วค่ะอยู่ด้านในค่ะ
ตายแล้ว
มาแล้วรออยู่นานมาก
ขอประทานโทษ
โอ้โ
ไม่ได้แบบว่าอยากจะมา
รอนานม
ห
late เลย
าก
แต่เนื่องจากว่าไปหาหมอมา
โอ้ใช่ใช่ได้ข่าวไปฉีดยาคุมมา
อยาก ฟังดูน่ากลัว
หยุดพี่แอมให้เกียรติกระเป๋า Peekaboo ฉันเดี๋ยวนี้
โอ
อ่ะกระเป๋าสว้ยให้อภัยครับ
นี่
กระเป๋าสวย
นี่คือกระเป๋าของที่ไหนครับเนี่ย
นี่ค่ะ เอฟ เอฟ ค่ะ Fun Fur
ฟันเฟอร์
เอฟ เอฟ นี่มาจากคำมาเป็นอักษรย่อนะคะ คือจริงๆแล้ว Fendi เนี่ยเริ่มจากการทำเครื่องหนังก่อนแล้วต่อมาเนี่ย
อ่า
Fendi เนี่ยก็คือมาทำชุด fur
ก็คือดังเรื่อง fur ด้วย
มากคือสมัยก่อนผู้หญิงอิตาลีและผู้หญิงยุโรปทุกคนต้องใส่ fur ของ Fendi
อื
อ่า
ม
แล้ว Fendi นี่ก่อสร้างแบรนด์มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองห้า
ค่ะ
จนมาถึงปี
อืม
หนึ่งเก้าหกห้าพอปี
โอ้โห ป้าจำแม่นมากเลยเนี่ย
อ้าวทำไมล่ะคะเนี่ย
ป้าโหดูฟันเฟอร์มากเลย
พอปี หนึ่งเก้าหกห้า Karl Lagerfeld ก็เริ่มมาสตาร์ทการเป็นดีไซเนอร์ให้กับแบรนด์ของ
โอ้โหเออเออเออ
Fendi แล้วสิ่งหนึ่งที่คุณเขาคิดได้ก็คือว่า
อ๋อ ครับ
เฮ้ย fur มันคือ symbolic ของคนมีอายุคนแก่มันหมดอายุทำให้มันสนุกขึ้นมา
ก็เลยเป็นฟันเฟอร์
ก็เลยทำโลโก้ขึ้นมาเป็น F คว่ำกับ F หงาย
F F งา
อ๋อ
คือเป็น fun fur ตั้งแต่นั้นมาคุณสังเกตไหม fur ของ
ครับ อืม
Fendi นี่คือ fur จะสนุกการเอา fur มาสร้าง element ให้มีความสนุกแล้วเข้ากับยุคสมัย
อืม
ดูตัวอย่างนี่สิคะคุณดูนี่สิคะนี่คือความ
ดูสนุกขึ้นใช่ไหมฮะ
อ๋อ
สนุกของ fun fur เห็นไหมคะ Karl Lagerfeld เขาคิดขนาดนี้ หรือแม้แต่ความสนุกของนี่เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ฉันอยากได้มาก
เหมาะกับป้ามาก
เธอดูสิพี่แอม
มันคืออะไรครับตรงเนี้ย
มันคือกระเป๋าตัวโลโก้นี้ตัวโลโก้
ค่ะ
เอฟ เอฟ นี้เราเรียกว่าซุก้า
อ๋อ
ทำไมอะครับ
ความหมายของ เอฟ เอฟ คือ Fun Fur
แล้วซูก้า
แต่ชื่อเขาคือซุก้าก็คือเขาอยากจะตั้งชื่อซุก้าเดี๋ยวฉัน
อ๋อ
ถามเขาให้นะ
ก็คือ
Fendi เนี่ยเป็นแบรนด์ของสัญชาติอิตาเลียน
อ่าโอเค
แท้ๆเลย เกิดที่กรุงโรม ก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าสองห้า ผู้ก่อตั้งนี่เป็นคู่สามีภรรยากันนะคะ ชื่อคุณอเดเล่และเอดูอาโด Fendi
อื
นะคะ นั่นคือ
อืม
ม
ที่มาของการใช้คำว่า Fendi มาเป็นแบรนด์
อ๋อคือนามสกุลเขา
ถูกต้องค่ะนี่คือความเก่งตบมือ
อ๋อป้าเมื่อกี้ป้าบอกหนึ่ง หนึ่งเก้าสองห้าเหรอบวกลบคูณหารแล้วเก้าสิบห้าปีแล้ว
เก้าสิบห้า ปีแล้ว
โอ้ยนานมาก
Karl Lagerfeld ทำงานตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกห้า จนถึงปี สองพันสิบเก้า รวมเวลาทำงานทั้งหมด ห้าสิบสี่ ปี ไม่มีดีไซ เนอร์คนไหนในโลกนี้ที่จะทำงานอยู่กับแบรนด์มาถึง ห้าสิบสี่ ปี คือพอพูดปั๊บว่า เฮ้ย top five ของ super brand หนึ่งในนั้นต้องมี Fendi มันคืออย่างนี้
โอเค
วันนี้ป้าจะพามาเลือก ห้า ไอเทมที่คุณเข้ามาในร้าน Fendi แล้ว คุณจะต้องซื้อค่ะ
มีคำถามว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่า Peekaboo
ความหมายของคำว่า Peekaboo คือแปลว่าจ๊ะเอ๋
อ๋อ
แล้วทำจะเอกที
ก็คือโปร่งใส
จ๊ะเอ๋
จะเอ
จ๊ะเอ๋คืออะไรจ๊ะเอ๋เข้าไปเจอความสวยอยู่ด้านใน ปกติคนดูกระเป๋าจะดูแต่ทรงข้างนอกแต่ว่า
อ่า
Peekaboo นี่คือข้างในเนี่ยเขาจะโชว์ไม่ว่าจะ lining ดีไซน์ฟังก์ชันทุกอย่างเนี่ยคือจริงๆ Peekaboo เนี่ยตือใช้มานานแล้ว ออกใบแรกปั๊บตือมาเลย และในวันนั้นนี่คือแบบเป็นกระเป๋าที่ตือลงทุนเพราะตือถือว่าคุ้ม
ป้าอะอย่างนี้ถ้าเราซื้อไปเราก็ไม่ควรจะไปปิดถูกไหมคะ
ตามใจคุณอยากปิดปิดคุณอยากเปิดเปิด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าจริงๆ Peekaboo เนี่ยคือเป็นตัว original และเป็นตัว iconic bag อันหนึ่งซึ่งตือถือว่าตือแนะน
เออ
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยเป็นไงครับ
ำถ้าจำไม่ผิดนะฮะตือซื้ออยู่ที่ประมาณแสนสามหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ผม
ของ
อันนี้คือทรงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย
แต่ทั้งหมดนี้อันนี้คือทรงผู้หญิงนะโอ้โหของผู้หญิงนี่เขาจะมีความโค้งแล้วเขาจะแข็งกว่า
ถ้าอยากซื้อ Fendi นี้ต้องไปที่ไหนบ้างป้า
จริงๆ ในเมืองไทยมีอยู่ สาม สาขาสาขาที่เรายืนอยู่ตรงนี้นี่คือสาขาของสยามพารากอน
ค่ะ อ่
อืม
สาขาที่สองเนี่ยคือสาขาที่เอ็มโพเรียม
า อืม
อ๋อ
และสาขาล่าสุดซึ่งช็อปใหญ่โตมหัศจรรย์เนี่ยอยู่ที่ไอคอนสยาม และอยากจะบอกว่าวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยห้าไอเทมตัวนี้เนี่ยคือเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของ Fendi มันเป็นคอลเลกชันรันเวย์คอลเลกชันล่าสุดของ Spring Summer สองพันยี่สิบ ชื่อว่า Solar Flair Inspiration มาจากแสงอาทิตย์ตอนเช้า
ค่ะ
ของกรุงโรม คุณได้เจอแสงอาทิตย์มาตกกระทบในร่างกายคุณแล้ว แล้วคุณยังเดินออกไป outdoor คุณเจอดอกไม้ที่แบบกำลังแบบเบ่งบานขึ้นมา
อื
ใน Spring Summer มันคือมันสวยมาก
ม
นี่คือที่มาของ Spring Summer นี้คอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันแรกที่คุณซินเวีย
อ๋อฮะ
Fendi เป็นคนออกแบบ คุณซินเวีย Fendi นี่เป็นทายาทรุ่นที่ สามซึ่งเขามารับหน้าที่เป็นแบบว่า
อ๋อ
Creative Director ของแบรนด์ Fendi ทั้งหมดเลยตอนนี้
อ๋อฮะอ๋อ
และเขาไม่ได้ทิ้งดีไซน์เดิมเลย เขาไม่ได้ทิ้งความเป็น Identity ความเป็นตัวตนของของ
อ่า
Fendi แต่เขา add in ความเป็นแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะความเป็น summer ความเป็น้สีสัน
มีดอกไม
ความเป็นอะไร
ฮะ
Solar Flair ใบแรกที่ตืออยากจะแนะนำคือใบนี้รุ่นนี้นะคะ
โอ้โห
เราเรียกว่า Baguette Belt Bag เออมาจากคำว่าขนมปังบาเกตขนมปังบาเกตเนี่ยจริงๆ คนสมัยก่อนเขาซื้อปั๊บก็จะห่อปั๊บแล้วเขาก็จะหนีบแล้วก็วิ่งกันอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่คือที่มาซึ่งอันนี้จริงๆ แล้วเป็นกระเป๋ารุ่นที่เรียกว่าซินเวียออกแบบเนี่ยมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนี่คือ
อืม
iconic bag ใบแรกของเขาเลยจนถึงปีสองพันยี่สิบ
โอ้โหนานมาก
ตอนนี้ก็ยังไม่เลิกผลิตและผลิตมาทุกคอลเลกชันมันเป็นกระเป๋า
ครับ
it bag ใบแรกของโลกคำว่าคำว่า
ใบแรก
it bag เนี่ยมาจากกระเป๋าใบนี้
อ๋อ
คือสมัยก่อนไม่มีคำว่า it bag
เดี๋ยวนะผมยังติด it bag นี่คือถ้าทรงเนี้ยคือเราก็จะเรียกว่า it bag
ไม่ใช่ทรงนี้ไม่ใช่ it it bag คือการเรียกว่า ถ้ากระเป๋าใบไหนที่ฮอตฮิตใบไหนที่ผู้หญิงทั้งโลกต้องมี
มันมันคือยังไง อ๋อ
อื
นั่นคือเราเรียกว่า it bag
ม
แต่ใบนี้คือใบ
แต่ ใบ
ใบ
แรกของโลก
นี้คือใบแรกของโลกถูก
แรก
นี่คือ
ตบมือ
ตบมือ
ปกติได้จะบอกว่ากระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยจะมีแต่สายสะพาย
อืม
อืม
แต่ปีนี้ความพิเศษคุณไม่อยากสะพาย คุณก็เอาออก แล้วคุณก็ทำเป็น belt bag คาดได้
อ๋อคือมีสายของ belt bag ให้มา
คาดเอว
ถูกให้มาเป็น
ในกระเป๋า
multifunction เหมือนกัน
อ๋อครับ
วัสดุตัวนี้เนี่ยมันเป็นวัสดุที่เป็นแบบว่าไนล่อนที่พิมพ์ลายดอกไม้ใช่เห็นป่ะคะว่านี่จริง
เห็นค่ะ
ๆ แล้วนี่คือลายดอกไม้ที่แบบว่าเป็น signature ของแบบว่าคอลเลกชันนี้
อ๋อใบแล้วใบนี้เท่าไหร่ป้า
อืม
ใบนี้ราคาให้ทายอ่า
ถึงแสนไหมนะพี่แอมพี่แอมว่าถึงแสนปะ
บ้า ไม่มีทางจริง ๆ ราคาใบนี้นะคะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดร้อย บาทค่ะ คิดง่ายๆ เวลาถ้าเธอจะซื้อกระเป๋าใบนี้นะ เธอหารครึ่งไปเลย ครึ่งหนึ่งเธอใส่ belt bag เธอก็หารไปเป็น สามหมื่นห้าพันเธอก็ใช้กลายเป็นแบบสะพายอย่างนี้
อ่า
เธอก็ใช้อีก
โอ
สามหมื่นห้าพัน เท่ากับว่าเธอได้กระเป๋าสองใบ
้
ดี
พี่แอมคะหยุดค่ะ ใบนี้เป็นหน้าที่ของเดียนค่ะเดียนจะขายของใบนี้เองค่ะ
เอาเหรอ
<laughs> ใบนี้คือ
ใบนี้ ใบนี้คือ Sunshine Shopper คือง่ายๆเลยคือคอลเลกชันนี้คือ Solar Flair เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เขาดีไซน์มันจะมีความเกี่ยวข้องกับแสงเช้าของพระอาทิตย์อันนี้เนี่ยดูจากหนังเนี่ยสีของหนังนี่พี่แอมคือมันเป็นแสงที่ออกน้ำตาลและออกสี
อืม
อยู่ในโทน
อ
ส้ม
แสงอุ่น
ืม
ๆหนังตัวนี้มันเป็นหนังลูกวัวนะคะ และการเย็บนี่คือ stitch นะคะ การเย็บนี่เย็บมือทั้งใบ และน้ำหนักเบามากเลย เวลาตือถือกระเป๋านะ เทคนิคของตือง่ายๆเลยนะคะ
อ่ะ
คือถ้าตือถืออย่างนี้ตือจะไม่รู้สึกเพราะอะไร เพราะน้ำหนักมันจะถ่วงลง แต่ถ้าตือจะซื้อน้ำหนักกระเป๋าที่เบาตือจะทำอย่างนี้พอตือทำอย่างนี้ปั๊บตือจะรู้ทันทีเลยว่าเฮ้ยมันหนักหรือมันเบา
อ๋อ
นี่คือเทคนิคของการซื้อกระเป๋าของตือคือเขาดีไซน์มาเพื่อสำหรับว่าตื่นเช้ามาปั๊บเนี่ย
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ใช้ง่ายสะดวกสบาย คือตอนนี้เนี่ยกระเป๋าใบนี้มันไม่ได้ใช้แต่ทำงานอย่างเดียวแล้ว เอาไปเป็นแบบไปจ่ายตลาดไปช้อปปิ้งไปทำอะไรทุกอย่างได้หมดเลยกระเป๋าใบนี้
อ่าอ่า ตัวน้ำหนักเบา
ที่สำคัญเย็บหนังกับหนังแล้วมันอยู่ทรงได้ซึ่งมันประหลาดมากเลย
เออโดยไม่ต้องมีโครงข้างในเลยเนาะ
ถูกโดยไม่มีโครงเลยมันมันพิเศษจริงๆ
ไม่เพราะ อันนี้คือเขาดีไซน์มาให้ถืออย่างเดียว
no ถ้าเกิดคุณถือแล้ว
เมื่อย
เมื่อย เดียนมีของพิเศษแต่
<laughs>
อะไรฮะ
แต่แต่
โอ๊ยเข้ากันเข้ากัน
เขาจะมีอ c เซสซอรี่แยกขายต่างหากนะคะ
option
อ๋ออันนี้
ซึ่ง
เสริม
option เสริม plug in
ซึ่งเป็น option เสริม นี่ไงฮะ
ก็คือซื้อแยกกัน
ซื้อแยกกัน
อุ้ยแต่มันเข้ากันมากเลยนะ
เดี๋ยวนี้คนเดินทางเนี่ย คือคุณจะถืออย่างนี้ก็ได้
เออ
จะแบบสะพายก็ได้
สะพายก็ได้
สิ่งที่ต้องห้ามของ Sunshine Shopper นี้
ครับ
อืม
คือห้ามมีสิ่งนี้มาวุ่นวายกับโลโก้การถือคุณควรจะทำอย่างนี้
ครับ
ให้มันมี cross ขึ้นมาอย่างนี้
อ๋อ
นี่คือ
เอ
อ๋อถ้าคุณจะใส่สายนี้ค้างไว้แล้วถือ
การ ถ้า
อ่า
คุณควรจะทำอย่างนี้
ถูกค่ะ
อ่าแล้วถ้ามาเอาแต่สายไปก่อนนี่สายราคาเท่าไหร่
ฉลาดซื้อจริง ๆ นะคะลูก
ค่ะ
เฉพาะสายอย่างเดียวลงทุนไปก่อน สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป
ถูก
ก็เดี๋ยวยังไงก็จะต้องไปอยู่ด้วยกันอยู่ดีค่ะคู่นี้
อันที่เห็นสองใบนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ ไฮไลท์แบบเป็น super highlight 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 เลยนี่คือ Peekaboo คือคุณดูนะมันเป็น Peekaboo เหมือนเดิม แต่เขาใช้เทคนิค
อ๋อ
เป็นอะไรป่ะฮะ
อ๋อคือแบบคอนเซปต์เดียวกับตัวที่ป้าถือเมื่อกี้ตอนแรกที่เข้ามา
ถูกมันคือคือใบที่ตือถือนั่นแหละฮะแต่ว่าจริง
อืม
ๆ อันนี้คือคือใช้หนังมาถัก
อืม
ซึ่งเราเรียกว่า
อืม
knot interlace
อืม
อ๋อนี่คือหนังทั้งหมด
นี่คือหนังทั้งหมดทั้งใบนี่คือการการถักแต่เนื่อง
หนังถัก ถักด้วยอะไรครับ
กระเป๋าของ Fendi นี่นะฮะ เป็นกระเป๋าถักมือแล้วเย็บมือทุกใบและจะบอกว่านี่คือสีของ
หนังถักเหรอ
Spring Summer สองพันยี่สิบ
ครับ
นี้เท่านั้น
ครับ
อืม
ในเมืองไทยนะคะ
อืม
มีอยู่ใบเดียวค่ะใบนี้
ใบสีเขียวเนี่ย
ฮะ
ใบ
นะ
ใบเนี้ยนี่นะมีใบเดียว
สีเขียวใบนี้มีใบเดียว และใบนี้โชคดีหน่อยค่ะ มีสองใบ
โอ้โหเดี๋ยวนะครับป้าแล้วใบนี้นี่ไซส์อะไรครับเนี่ย
ใบนี้เราเรียกว่า size mini ค่ะ ส่วนใบนี้เราเรียกว่า size large
โอเค
ก็คือหมดแล้วหมดเลย
อ้าวคุณมันมีอยู่ใบเดียว และอันนี้มีอยู่สองใบซึ่ง
มินิมินิมีสองใบ large มีหนึ่งใบ
สองใบ ถูกราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นหกพัน บาท ใบนี้มันเป็นแบบ rare item มากเลยชัย
จ้ะ
และใบนี้คือมันใช้เวลาถัก สอง วัน ถักมือ คุณคิดดูว่าสองวันเนี่ยคุณเขาเนี่ย
สองวัน
แปดชั่วโมง
คุณป้าเนี่ยนั่งถักเนี่ย
มือเล็บเล็บคงแบบว่าเนาะ
เออ
ตือว่าราคานะ สองแสนสองหมื่นหกพัน
อืม
บาทนี่ตือไม่แพงเลยส่วนใบนี้นะคะ
เดียวครับ
ใบนี้เป็น size mini ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ซึ่งใบนี้จริง ๆ แล้ว sizing อันนี้ตือว่าดีมาก ถ้าใครที่ต้องการ Peekaboo sizing เล็กเนี่ยตือแนะนำอันนี้แล้วมันสวยมาก ใบนี้อย่างที่บอกนะคะว่าใบใบใหญ่นี่มีอยู่ใบเดียว แล้วใบมินินี่มีอยู่ สองใบ
อืม
มีที่นี่ที่เดียวค่ะที่ร้าน Fendi ที่สาขาสยามพารากอน
อ
หมดืแล้วหมดเลย
ม ครับ
ขอแนะนำนะคะคุ้ม
ครับ
ลูก้ากัวดานิโย
คืออะไรครับ
พี่แอมรู้จักปะ
ไม่รู้ครับ
เขาเป็นผู้กำกับหนังชื่อดังของอิตาเลียน
อ๋อ
ที่หนังชื่อ Call Me by Your Name
อ๋อ
คุณซินเวียเป็นเพื่อนกับเขา
มาอีกแล้วมาแนวนี้อีกแล้วอ๋อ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 
ก็เลยบอกว่าลูก้าเธอมาช่วยทำคอลเลกชันพิเศษ collab กับฉัน เขาก็เลยบอกว่าได้ คือเนื่องจากคุณลูก้าเนี่ยเขาเป็น artist มากเลย
ครับ
เขาก็จะทำเป็นเรื่องของกิจกรรม outdoor ซึ่งคอลเลกชันนี้เลยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสวน ซึ่งเป็นสวนอยู่ outdoor เอาลายทั้งหมดเนี่ยมาใส่อยู่ในเสื้อผ้า
อ๋อ
อยู่ในกระเป๋าคลัชและอยู่ในกระเป๋านี่ค่ะ
ครับ ครับ
กระเป๋า baguette ปกติ baguette นี่จะเป็นของผู้หญิง แต่เขาเอามาเป็น baguette ของผู้ชาย โดยการทำเป็น belt bag จะ belt bag ก็ได้
อ๋อ
หรือจะเป็นแบบ
เออเออ shoulder อืมอืม
shoulder ก็ได้ ปีที่แล้วนี่นะคะ เป็นครั้งแรกที่ Fendi เนี่ยเอากระเป๋า baguette มา
อ๋อ
แล้วมาทำให้ผู้ชายถือปรากฏว่า success แบบสุดๆ
อ๋อ เหรอ
ปีนี้คุณซินเวียก็เลยบอกว่า
อ๋อ
งั้นลูก้าเธอช่วยเลย ใบนี้จะกลายเป็นใบที่ฮอตฮิตที่สุดใน Spring Summer สองพันยี่สิบ นี่คือลายที่แบบว่าคุณลูก้าออกแบบ ความพิเศษยังเหมือนเดิม
โอ้โห อืมอ่ะมีสายเสริมให้ด้วย
ค่ะ นี่วิธีการง่ายๆ คืออย่างนี้แกะออกมาปั๊บพี่แอมก็ดึงออกมา
อืม เออ
belt bag พี่แอมก็จะหายไป แล้วมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้
โอ้ โหเก็บเรียบร้อยเชียร์
จาก belt bag ก็กลายเป็น shoulder bag นี่เลยอ่ะ
เค โอ้ยสุดยอด แล้วราคาไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคาใบนี้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
อ
ราคานี้ตือถือว่าคุ้มและถ้าเราได้งานของ
ืม
artist เข้ามาผสม
อืม
โดยเฉพาะลูก้า แต่พี่แอมยังไม่พอ
อืม
ถ้าพี่แอมเป็นคนที่แบบว่า เฮ้ย ผมอยากจะได้เป็นหนัง นี่ค่ะคุณค่ะจริงๆ
อืม
Spring Summer สองพันยี่สิบ นี่กระเป๋า baguette เนี่ยมีเยอะมาก แต่ สอง ใบที่ตือเลือกคือใบนี้และใบนี้นะคะ
อ่ะ อ่าฮะ
แต่อันนี้คือหนังลูกวัว
อ๋อ
ซึ่ง เฮ้ย
ทำไม
มันนิ่มมาก มันนิ่มอ่ะ นิ่มกว่า lambskin อีกอ่ะ
อ๋อเออใช่เออเออเออ
และพี่แอมดูสิ มันแบบเป็นเทคนิคการปั๊มพิเศษ ใบนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อย บาทราคาใบนี้ตือถือว่าคุ้มนะพี่แอม
อืม อืมอืมอืม
ใบนี้คุณซินเวียออกแบบ แต่ใบนี้คุณลูก้าออกแบบนะคะ
อ๋อ อ๋อ
อย่าสับสนนะคะ
ครับ
รุ่นนี้คือรุ่น Fendi Tote รุ่นนี้เนี่ยพี่แอม มันทำมาจากหนังลูกวัว
คือ
คือจริงๆการคัดเลือกหนังลูกวัวเนี่ยเขาเนี่ยเป็นเซียนแห่งการคัดเลือกเลย พี่แอม
อืม
ที่ตือชอบในนี้คือเทคนิคการทำ laser cut
ที่ที่ฉลุเป็นคำว่า Fendi เนี่ยคือใช้ laser cut เหรอ
นี่ไงพี่แอม ทั้งหมดนี้เลยนี่ค่ะ laser cut ทั้งใบนี้เลยพี่แอม
อ๋อ รอบใบเลยเนี่ยนะ
รอบใบนี้เลยค่ะ
อืม
มีกระเป๋าใบลูกอยู่นะคะ
ฮะ
คือเดี๋ยวนี้กระเป๋าสมัยใหม่เนี่ยเขาจะชอบมีกระเป๋าแบบนี้ มีกระเป๋าลูกเพื่อให้ใส่อะไร
อ่า นามบัตรบ้างหรือว่ากุญแจอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออใส่การ์ด ใส่นามบัตร ใส่ เอ ที เอ็ม เราพูดคำว่า เอ ที เอ็ม นี่เอ
เอ ที เอ็ม
ที เอ็ม นี่เราดูเชยมานะ
อุ้ยเธอแต่ฉันแต่ฉันก็ยังใช้ เอ ที เอ็ม อยู่เหมือนกัน
การฉลุเนี่ยนะ จริงๆตือคิดว่านะ Spring Summer เนี่ย
อืม
มันเป็นอะไรที่มันจะต้องดูแล้วมัน transparent มันดู relax ดูโปร่ง ดูโล่งสบาย นี่ก็คือที่มาของการที่เขาเอาโลโก้มามาทำให้กระเป๋าใบนี้ดูโปร่ง แต่พี่แอมจ๋า
เออฮะ
มันยังไม่โปร่งพอใจพี่แอม
<laughs> เหรอ
คุณเขาสามารถแยกได้พี่แอม
เขาแยกร่างออกมาได้เลยเหรอเนี่ย
เฮ้ย คุณเขาสามารถแบบนี้
อันนี้เอามีหูอีกเหรอ
เธอ ฉันถือได้สองใบ
เออ
แจ๋ววะพี่แอม
เออแจ๋ว
และใบนี้นะตือจะบอกให้นะพี่แอม ครั้งแรกเลยที่มันมีกระเป๋า tote bag ของผู้ชาย ซึ่งเป็นทรงนี้ ปกติเราจะเห็นกระเป๋าแบบนี้เป็นของผู้หญิง เป็นครั้งแรกเลยที่คุณซินเวียออกแบบกระเป๋าที่มันดูแบบเป็น transparent แล้วก็แบบว่ามันเหมาะกับ summer มากเลย นี่นะคะกระเป๋าใบนี้พี่แอม ถ้าพี่แอมแค่พี่แอมใส่สายขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ยแนวอ่ะ
ฟังก์ชันนะคือนอกจากถือแล้วก็ยังเป็น crossbody ได้สำหรับผู้ชายพี่แอม มันเป็นงานดีไซน์ที่เหมาะกับ Spring Summer สองพันยี่สิบ
โอ้เผลอๆถ้าผมซื้อไปนี่ผมจะใช้แนวนี้มากกว่านะเนี่ยหมายถึง
นี้ ฉันคิดว่าใบนี้เป็นใบที่ฉันจะลงทุน ถ้าถามฉันนะ
เออแล้วราคาเท่าไหร่ครับป้า
ใบนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท พี่แอมยอมจ่ายไปเถอะ ได้สองใบ
แยกร่างออกมา
ได้สองใบ พี่แอมแยกร่างมาอีก
เออ
มันดีจังเลยอะ
เออ
พี่แอมดูอยากจะบอกว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมันคือ Moonstar เทคนิค
เดี๋ยวนะ Moonstar คือแบรนด์รองเท้า sneaker ที่ดังที่สุดในญี่ปุ่น
แบรนด์ เห็น ถูกต้อง คือมัน signature เขาเลยคือการหล่อยางขึ้นมาเป็นทรงรองเท้า
อืมอืม อืม
Fendi เนี่ยก็ได้มา collab กับเขา
อืม
รุ่นนี้ชื่อว่า เอฟ เอฟ Moonstar Sneaker Collection ของ Spring Summer สองพันยี่สิบ นี้ของผู้ชายนี่เขา inspiration มาจากสวน ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือรองเท้าที่เขา inspire มา ดูไปจริง ๆ มันเหมือนคล้ายๆรองเท้าที่แบบแบบชาวสวนญี่ปุ่นใช้กัน
อ๋อโอเคแล้วมาผสมผสาน
และอะไรเงี้ยมันก็น่ารักดี คนที่มา collab ให้กับ Fendi ถือว่าเขาน่ารักเนาะ
เออ
ทั้งหมด นี้คือไม่มีใครที่ดีไซน์แล้วทิ้ง Fendi เลย
อืม
ไม่มีใครดีไซน์แล้วทำลาย Suga เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็คือกลมกลืนกันไปกลมกลืนกันไป
กลมกลืนเข้าไปด้วยกันได้เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่คือตือบอกได้เลยว่า
เนียนเลย
เนียนมากและรองเท้าเนี่ยและที่สำคัญคือกันลื่นได้
โอ้โหพื้น
พื้นกันลื่นได้พี่แอม
สุดยอด
ที่สำคัญคือนี่คือรองเท้าที่ made in Japan นะคะ เป็นรองเท้าสัญชาติอิตาเลียนที่ made in Japan
ราคาเท่าไหร่ครับป้า
ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท
โอ้โห
เอ๊ะทำไมพูดเรื่องตัวเลขแล้วจำแม่นจังเลยคะ
โอ้โหสมองทำด้วยอะไรครับนี่ความจำดีจังเลย
พี่ชื่ออะไรคะ
ครับแอมครับทำรายการมาด้วยกันทุกตอนเนี่ยป้าสีนี้โหแบบแมนแมนผู้ชายถ้าเจอเข้ากับตัวนี้เนี่ย
ค่ะ เฮ้ย ตรงนี้ได้เลยพี่แอม
ทัวร์แบบเนอะ
พี่แอมดูดีๆนี่คือเป็นดีไซน์เสื้อของแบบว่าชาวสวนนะ
เออ เออ
inspiration มาจากชาวสวน
แล้วถ้าเข้ากับนี้เนาะ
ถูก
โอ้โหนี่นี่นี่ผมเห็นเกงตัวนึง
พี่แอมรับจ้างเป็นสไตลิสต์ไหม
กับรองเท้า เออเนี่ยใช่เลย
เฮ้ย อันนี้อยู่เลยอะ Spring Summer สองพันยี่สิบ นี้นะคะ ป้าจะขอแนะนำ ห้า ไอเทมที่อยู่ในร้าน Fendi อันที่หนึ่งเนี่ยคือ Baguette Belt Bag คือใบที่เป็นลายดอกไม้จำได้ไหมฮะ
อืม ฮ่าฮ่า
ใบนั้นนี่คือเป็น size mini ซึ่งใบนั้นเป็นใบที่ตือชอบ
ครับ
แต่พี่แอมตือมีของจะอวด
ครับ
ใบนี้คือ
อะไร
Pico Baguette เป็นใบที่เล็กที่สุดตั้งแต่ Fendi เคยทำกระเป๋ามาปกตินี่คือมันจะมีแบบต้องมี
โอ้ เออ
nano Pico
ปีโก้เลย
เฮ้ย Pico มันคือแบบไซส์ที่เล็กที่สุดตั้งแต่เขาเคยทำมา ใบที่สองใบที่ตือชอบคือ Sunshine Shopper ใบที่สีน้ำตาลแสงเหมือนแสงพระอาทิตย์
เออน้ำตาลแสงพระอาทิตย์เออ
ถูกต้องใบนั้นนี่ตือชอบมากและเป็นกระเป๋าที่ตือทดลองให้พี่แอมดูว่ามันเบาแค่ไหนยังไง
อ่าที่มีชั่งน้ำหนัก
ใบนั้นตือแนะนำนะคะ อันต่อไปนี้อันที่สามนี่คือแบบมันแบบ
อืมคืออะไรครับ
Peekaboo Peekaboo ตัวนี้นี่คือเป็นตัว
อืม
Limited Edition ที่เมืองไทยมีสีเขียวอยู่ใบเดียว และสีน้ำตาลมีอยู่สองใบ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ต้องมีใครที่เป็นนักสะสม Peekaboo นะคะ ตือบอกเลย คุณพลาดแล้วพลาดเลย อันต่อไปคือ Fendi Tote ตัวนั้นนี่คือตัวที่ตือว่าราคาดี
อืม
ไอ้ตัว Fendi Tote ตัวนี้สำหรับตือตือว่าเป็นยูนิเซ็กเพราะมันใช้ได้สองแบบเลยอะนะฮะถือถือแบบ transparent ก็ได้แบบเจาะเลเซอร์แล้ว
อ่าใช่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  ใช่ใช่
อีกอันนึงคือถือไว้ใส่ชุดว่ายน้ำใส่อะไรได้หมดได้อีก
อ่า
ตือว่านี้ดีมาก อันสุดท้ายคือ เอฟ เอฟ Moonstar
อืม
Sneaker ตัวนี้เป็นตัว collab กับ Moonstar ซึ่ง Made in Japan มีขายทั่วโลกแต่ก็ต้องบอกอย่างเหมือนเดิมว่ามีจำนวนจำกัดเหมือนกัน
ครับ
ไม่ได้มีมากนะพี่แอม
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้นี่คือ
อืม Limited Edition
มัน limited edition จริงๆห้า
เออ
ไอเทมอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ตือบอกว่าบอกได้เลยว่า happy มากกับการที่ได้มาดู Fendi วันนี้ซึ่งปกติเนี่ยจะไม่พูดมากขนาดนี้เลย
โอเค
แต่วันนี้เป็นวันที่พูดมากเลยอะ
แต่ก็ดีแล้วพูดมากๆคนก็จะได้ความรู้ผมก็ได้ความรู้ด้วยนะครับ
โดยเฉพาะวันนี้พี่แอมรู้แล้วว่าโลโก้ เอฟ เอฟ เรียกว่า
เอฟ เอฟ เนี่ยเป็นโลโก้ที่เรียกว่าซุก้ามีความหมายว่าฟันเฟอร์
เก่งที่สุดตบมือค่ะ
โอเค
และวันนี้นะคะ
โอเค
อย่างที่บอกนะคะ
ครับ
ความสุขของการดูรายการนี้ไม่ใช่แค่ได้ความรู้อย่างเดียวนะคะช้อปปิ้งด้วยนะคะ และวันและที่สำคัญคือ
<laughs> ครับวันนี้ป้าก็ได้ชี้นำสังคมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ที่สำคัญคือเราจะต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ต่อไป
สวัสดีค่ะ